โอเค สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยศสู่เกม Yugi Tag Force ผมวันนี้เรามาเล่น duel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามา duel กับ จูได The Supreme King นะฮะ ก็คือจูไดเวอร์ชันฮาโอนั่นเองนะครับ เป็น deck Dark Hero เนาะ ไม่รู้ว่ามันจะใช้ deck Dark Hero หรือเปล่า แต่เราก็จะสู้อยู่แล้ว เรามากับ deck REDEYE นะครับผม นี่เลย Future Fusion ทำงานนะครับผม Fire God Dragon นะมาถึงเราจะอัญเชิญมังกรตัวนี้เลยทีเดียว เราจะใช้ REDEYE เป็นวัตถุดิบด้วยนะครับผม แล้วก็ลูกมังกรดำ Bomber Dragon เอาเป็นนี่แล้วกันนะฮะ จากนั้นก็อีกตัวหนึ่งเอาเป็น Sphere Dragon แล้วกัน จากนั้น หมอบกัน2ใบแล้วกันครับผม แล้วจบ turn เราลง monster ไม่ได้ไอตัวนี้ reverse ฮะ เอฟเฟกต์มันคือนำเวท1ใบขึ้นมือได้ นี่ไงว่าแล้ว ไม่ เอื้อ Fire God Dragon เราจบแล้ว ใจเย็นใจเย็นจ้า ฟื้นฟูก่อนแล้วกันครับผม ชิลนะครับทำให้ ไร้ผลเองโจมตีไร้ผลแล้ว แล้วนำพลังโจมตีมาบวก draw นี่เลยครับผม อันนี้สามารถชุบชีวิต monster ปกติในสุสานได้นะครับ monster ที่ไม่มีเอฟเฟกต์นั่นเอง มา REDEYE ออกมาแล้วเว้ย จากนั้นหมอบการ์ด2ใบก่อน หมอบการ์ด2ใบฮะ จากนั้นลงนี่ลงตั้งรับเลย โจมตี เอ้ย Mirror Force ขอบคุณสวรรค์ Mirror Force ก็มา มันจะเกียร์อะไรขนาดนี้ไวแมนก็มา reverse ทำงานครับผม ก็คงมีอยู่ใบเดียวอะ Future Fusion ขึ้นมือ โดนไวแมน direct attack เลย ไม่เป็นไรครับ ยังไหวอยู่ draw ใช้ก่อนเลยครับผม Future Fusion อีกรอบก็คงอีกตัว แล้วก็ Dragon อีกครั้ง ส่ง REDEYE ลงด้วยครับผม จ้าลงตั้งรับ จบ turn ครับผม จบ turn จบ turn เอฟเฟกต์ราชาสัตว์สมคนเอาการ์ดฟิวชั่นขึ้นมือ เฮ้ย ฟิวชั่นว่ะ อันนี้มันคือการ์ดฟิวชั่นนะครับ เหมือนกันนะครับ เหมือนกันเหมือนกัน มาว่ะเอสแมนกับสปาร์คแมน ในโคดักแมนก็มา เฮ้ย reverse ทำงานครับผม แต่เฮ้ยมันตีทะลุดีมนี่หว่าลืมไป เฮ้ย มาดิ มาดิ คือโดนจังๆไลจัสติส นี่เราจะได้อัญเชิญ Fire God Dragon ไหมเนี่ย ได้แน่นอนอยู่แล้ว ไม่เป็นไร สปาร์คแมนนะ Miracle Fusion ก็มาว่ะ ฝั่งนู้นนี่ไม่ธรรมดาครับ อันนี้มันใช้ deck ฮีโร่ปกติครับผม ไม่ได้ใช้ ไอ้นี่นะครับ ไม่ได้ใช้ Dark Hero บังอาจบังอาจหายละโมทำงาน draw การ์ดได้อีก2ใบ ก็ draw การ์ดได้อีก2ใบอีกหายละโมทำงานอีก นี่เลยหก ใช้การนี้ <coughs> Dragon Mirror ครับผม เอา Fire God Dragon นะครับ เอาเผ่ามังกร5ตัวในสุสานออกจากเกมครับผม เอานี่ออกจากเกมแล้วผมฟิวชั่นครับผม มาเลย Fire God Dragon นะครับ จากนั้นอัญเชิญ Red-Eyes Wyvern ในรูปแบบเตรียมโจมตี จากนั้น อัญเชิญสังเวยรีมูฟ monster เผ่ามังกร1ตัวนะครับ อัญเชิญแบบพิเศษ Red Eye Darkness Metal Dragon นะครับ เอฟเฟกต์ Red Eye Darkness Metal Dragon ทำงานนะผม สามารถคืนชีพให้เผ่ามังกรในสุสานได้1ตัวนะจ๊ะ ออกมาเลย Red Eye เพื่อน เล่นเราไว้เยอะใช่ไหมเมื่อกี้ ชุบชีวิต เล่นเราไว้เยอะใช่ไหม ชุบชีวิตเอาเป็น Red Eye เหมือนกันมา โจมตีครับผม โจมตี Fire God Dragon โจมตี นั่นแหละ เข้าไป 2004 เพื่อน ตอนนั้น 2008 ตี เกี้ยงอ่ะฝั่งนู้น monster เกี้ยงเลยนะฮะ จากนั้น REDEYE โจมตี กระสุนเพลิงดำนั่นแหละชื่อท่าไม่ตายมันเนี่ย REDEYE จากนั้นจบ turn ครับผม เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ แอร์แมน แอร์แมนจะทำอะไรเราได้ เอสแมนขึ้นมือ ก็คงทำอะไรไม่ได้เนาะ โอ้ อะไรวะ คงจบแค่นี้แหละเพื่อน หายแล้วโม่ทำงานครับผม มาแล้ว monster สัญลักษณ์ของ deck นี้ เอ้ย monster สัญลักษณ์คือ REDEYE นี่หว่า สังเวย REDEYE หนึ่งตัวบน field ผมสามารถอัญเชิญพิเศษ REDEYE Darkness Dragon นี่มาแล้วมาแล้ว REDEYE Darkness Dragon ครับผม โคตร โคตรเฟี้ยว มาเลยมาเลย เอฟเฟกต์ทำงาน เอฟเฟกต์ REDEYE Darkness Metal Dragon ครับผม สามารถคืนชีพให้เผ่ามังกรในสุสานได้ จงฟื้นขึ้นมา REDEYE Black Dragon จากนั้นให้ Red Eye Darkness Metal Dragon โจมตี เข้าไป1,100เพื่อน จากนั้น Red Eye Darkness Dragon ปิดฉาก Darkness Giga Flame นี่ เอาไป อู้ เรียบร้อยจูไดฮาโอ นั่นแหละฮะ หมดนะครับผม สุดยอด โคตรมันนะครับผม เดี๋ยวไปเจอคู่ต่อสู้คนต่อไปเลยครับ โอเคคู่ต่อสู้คนต่อไปนะครับ รู้สึกว่านี่ก็ชื่อให้ไนฮาวนะครับ ก็ใช้ deck มังกรเหมือนกัน มาลุยกันเลยเพื่อน REDEYE มันก็น่าจะใช้ REDEYE เหมือนกันแหล้วเนาะ นี่ไง deck มังกรเหมือนกันนะผม หน้ามันแน่นอนงานนี้ draw สวยงาม ใช้ไซโคนเลยแล้วกันนะผม เอาอะไรไปไหนดี ไปนี้แล้วกัน อุ้ย สวยงาม การนั้นก็ถือว่าดีอยู่ครับผม จากนั้นเชิญ Red Eye Wyvern ฮะ จากนั้นเอฟเฟกทำงานครับผม remove monster เผ่ามังกรหนึ่งตัวบนสนามครับผม อัญเชิญแบบพิเศษ Red Eye Darkness Metal Dragon Effect Red Eye Darkness Metal Dragon นะครับ สามารถอัญเชิญพิเศษนะครับ monster เผ่ามังกรจากมือหรือสุสานก็ได้ลงมาสนามครับผม โจมตี Darkness Metal Dragon โจมตีไปก่อนเลย เข้าไป 1,000นะครับผม จากนั้นพลัง1,100โจมตี 1,800 Red Eye Wyvern ครับผม สวยงาม จากนั้นจบ turn ครับผม เผ่ามังกรเจอกันหน่อยเพื่อน จ่ายแล้ว800 point ชุบชีวิตได้ มันเองก็ใช้มังกรเหมือนกันนะครับ ถ้าเราเปิดการ์ดนี้มันโจมตีเราก็ทะลุดีเหมือนกันนะครับผม ก็แฟร์ๆนะครับ แต่มันก็ทำอะไรเราได้ พลังเราเยอะกว่าเพื่อน เอฟเฟกอะไรวะ เอฟเฟกอะไรทำให้ monster ไร้ผลเหรอ Red Eye Wyvern ว่ะ ตายคู่ไปดิ draw มาเลยมาเลยจากนั้นเราใช้เอฟเฟก ตัวนี้นะฮะ ชุบชีวิตได้ ชุบ Red Eye Wyvern ได้นะฮะ จากนั้น remove Bomber Dragon นะครับ ที่เพิ่งลงไปออกจากเกมเชิญแบบพิเศษ Red Eye Darkness Metal Dragon อีกตัว โจมตี เอ้า ไอตัวนี้โจมตีไม่ได้ซะงั้น ช่างมัน โจมตี ใช้เอฟเฟกต์อ๋อ โดนไอ้บิซาร์ดากอนตัวเมื่อกี้ชนเลยครับผม นั่นแหละครับผม จบ turn นะ จบ turn ยังไงยังไงลงอะไร ลง monster ตั้งรับ สุดท้ายก็ต้องเสร็จเรานะเพื่อน draw ลงตั้งรับครับผม โจมตี Red Eye Darkness Metal Dragon ทะลุดีเพื่อน เจ็บ จากนั้น Red Eye Wyvern โจมตี เรียบร้อย โคตรมันครับผมเดี๋ยวไปเจอคู่ต่อสู้คนต่อไปเลยไอ้นี่ก็ทำอะไรเราไม่ได้นะ โอเคมาถึงคู่ต่อสู้คนต่อไปนะครับก็นี่ก็น่าจะรู้จักกันดีนะเป็นบอสของ Tag Force ภาคแรกนะครับคือคังเงะมารุนั่นเองนะครับผมที่ใช้ deck 3ปีศาจมายาแหละนะฮะ draw เอฟเฟกตรงนี้เลยครับผมใช้นี่นะฮะส่ง monster 1ตัวลงสุสาน ส่งอะไรดีส่ง Red Eye Black Dragon แล้วกันเดี๋ยวเราจะเชิญออกมาทีหลังนะฮะ เชิญด้วยแบบเตรียมโจมตีครับผมแล้วจบ turn โอ้ ยังไงยังไงฝั่งนู้นจะใช้ combo ยังไงครับผมลงตั้งรับก่อนเหรอ Draw reverse เหรอยังไม่อยากใช้ reverse นะฮะตั้งรับไปก่อน โจมตี อะไรเนี่ยกับดักอะไรโอ้ทำลายเฉยเลยจบ turn ครับผม ถ้าโดนตัวจริงเราคงต้องใช้ reverse นะฮะ พลัง1,400 1,400เท่ากัน เพื่อลูกมังกรดำสู้ไม่ไหวตั้งรับแค่ เท่าไหร่วะ500เอง draw Red Eye Wyvern ลงไป Red Eye Wyvern โจมตีครับผม อีกแล้วเหรอ โอ้โหการแม่งเกรียนชะมัดเลยจบ turn แล้วผม โอ้โดนเข้าไป2,800ชัวร์ คือเจ็บเว้ยเจ็บ draw อัญเชิญมาร์ดากอนเป็นรูปแบบตั้งรับก่อนครับผมจากนั้นจบ turn พอไหวอยู่พอไหวอยู่ เอฟเฟกต์มาร์ดากอนทำงานอีกครับรออะไร เราจะสะสมมังกรในสุสานเยอะๆเลยก็มาร์ดากอนเนี่ยแหละมาอีกนะฮะ ลงตั้งรับมันจะได้โจมตีมา นั่นแหละสวย เอามาร์ดากอนมาอีกนั่นแหละ อันนี้ตั้งโจมตีเลยครับผม draw สวยงามเอาเผ่ามังกรลงสุสานเข้าไปอีก bomber แล้วกัน ได้เวลาแล้วครับผม ฟิวมาดากอน mirror ครับผมเป็นการฟิวชั่นในสุสานกับบนสนามนะฟิวชั่น5ตัวเลยมังกร5ตัว นั่นแหละครับผมออกจากเกมให้หมด เราไม่น่าเอาบนสนามออกจากเกมเลยมาดากอนเนี่ย นั่นแหละฮะ จากนั้นลงนี่เลย เราคงคายฟิวชั่นไม่ได้เพราะมันวัตถุดิบมันออกนอกเกมไปแล้วฮะ เข้าไปเท่าไหร่วะ3,600จบเพื่อน เอฟเฟกต์สามารถนำขึ้นมาอีก จบ turn ฮะจบ turn เดี๋ยวรอ reverse ไม่มีการชุบชีวิตไม่ขึ้นมาที จ่ายแล้ว800 point ฟื้นคืนชีพเหรอ เฮ้ยอย่าบอกนะมันจะใช้สังเวย3ตัว เฮอริเคน กลับขึ้นมือได้ เปลี่ยนเป็นตั้งรับให้หมดซะเพื่อน reverse ทำงานแล้วผม มันอาจจะได้นี่ก็ได้นะครับ Draw ใช้นี่ก่อนเลยครับผม ทำลาย ไซโคนเหรอเราจะยังไม่โจมตีแล้วกันฮะเพราะว่ากลัวฝั่งนู้นเปิดการ์ดอะไรอีกอะ น่ารำคาญเดี๋ยว Mirror Force มาอีกจบ turn ก่อน เดี๋ยว turn หน้าเราจัดหนักแน่นอน ชุบชีวิตชุบใครวะ ชุบเมตาพอด ไปเพื่อชุบไปเพื่อ นั่นแหละเปลี่ยนเป็นตั้งรับให้หมดดีแล้ว เฮ้ยรอ เราชุบมั่งแล้วกัน ชุบตัวอะไรดีวะ REDEYE แล้วกันนะครับผม มาเลย REDEYE ใช้นี่ครับผมทำลายฝั่งนู้นก่อน นี่เลยแล้วกัน ชุบชีวิตขึ้นมาในรูปแบบเตรียมโจมตีครับผมถ้าเรามีการ์ดนั้นนะ แค่นี้แหละโจมตี 1,900ตีนี่เลยครับตีฮารุดิฟด้วยตัวนี้ เข้าไป 1,300จากนั้น 2,400ตีสักตัวหนึ่ง นั่นแหละ 5,000ตี อะไรวะ โอ้ว่าแล้วต้องอย่างนี้ก็คายไปก็เท่านั้นนะฮะตายไปดีกว่า จบ turn จบ turn ยังไงมันก็สู้ REDEYE เราไม่ได้หรอก เอาดิตีมาแค่นั้นแหละ มันจะหมอบเวทฟิลเพื่อ draw หายแล้วโมทำงาน โจการ์ดอีก2ใบครับผม REDEYE Darkness ว่ะ2เวอร์เลยครับผม อัญเชิญแบบพิเศษนะฮะจากนั้นใช้เอฟเฟกต์ REDEYE Darkness Metal Dragon ครับผม โคตรสวยมังกรลายนี้ อัญเชิญ โซเฟียดราก้อนได้ จากนั้นชุบชีวิต ชุบใครชุบใคร ชุบ REDEYE ไวเวอร์แล้วกันครับผม มาเข้ามาให้หมด โจมตี 2,800 ตีนี่เลย นั่นแหละฮะ 1,900 ตีเอาตัวอะไรมาวะ 1,500 1,900 ตีนี่ครับผม จากนั้น 1,800 ตัวที่คว่ำอยู่ก็ได้ โอ้ย reverse ถึงว่าฝั่งโน้นถึงการ์ดไม่มีบนมือมันต้องจ้องจะ reverse อยู่นี่เอง จบ turn ครับผม Destiny Draw ว่ะ ดูซิฝั่งนู้นจะเชิญสามปีศาจมายาเปล่า หลัง 2004 เฮ้ย มันเอาออกจากเกม ลบ 1,000 อีก เจ็บค่อนข้างเจ็บครับผม Draw ใช้การนี้ครับผม ฝั่งนู้นทายมา มันทายว่าเป็นเลเวล 4การ์ดดี อ้าว เจอวิเศษ ถ้าไม่ใช่นะจ๊ะ จากนั้น ทำลายการ์ดทุกใบบนสนามเลยแล้วกันครับผม การ์ดกับดักทำลายให้หมด จากนั้น รออะไรครับผม นี่เลยแล้วกัน โอเค Fire God Dragon ออกมาเลย เนี่ยเอา Fire God Dragon ตัวเองออกด้วยนะครับ ไปไป มา Fire God Dragon ตัวที่2โจมตี เข้าไปดีเพื่อน เรียบร้อยครับผม ชนะนะฮะ เดี๋ยวไปเจอคนสู้คนต่อไปเลย มาครับผมมาถึงคนสู้คนต่อไปนะครับไอ้นี่ก็เป็นตัวร้ายในซีซั่น2ของ YUGI GX นะครับ ก็คือมันชื่ออะไรนะ ไซโอนะผม มา มันถูกแสงควบคุมครับ draw โคตรสวยการ์ดนี่มันจะมีอะไรสวยกว่านี้อีกไหม ส่ง monster หนึ่งตัวลงสนามขอส่ง REDEYE แล้วกันนะฮะ monster สัญลักษณ์ของ deck นี้ จากนั้นใช้การ์ดนี่จั่ว2ใบ จากนั้นใช้การ์ดเวทมนต์ชุบชีวิตครับ แน่นอนชุบ REDEYE ที่เพิ่งส่งลงไปนะฮะ อัญเชิญพิเศษ REDEYE Black Dragon ในรูปแบบเตรียมโจมตี จากนั้นลงนี่ในรูปแบบเตรียมโจมตีครับผม จากนั้นขอหมอบการ์ด2ใบและจบ turn ไม่ต้องผนึกออก ผนึกมันโจมตีมามันก็เจอ shield barrier นี่อยู่ดีครับ เฮ้ย ทำลายไปหมด นี่ถ้าเราใช้ไอ้นี่ก็จบแล้วล่ะ ถ้าเราใช้ผนึกแข็งแสงผนึกแข็งแสงเราก็ไปด้วยล่ะ เวสฟิลมาว่ะ เอฟเฟกต์ วงแหวนแห่งไฟนะฮะ ตั้งรับ800เองเหรอ ก็ถือว่าดี draw เชิญนี่แบบเตรียมโจมตี ใช้ดาบผนึกแข็งแสงเลยกันนะครับ มันจะได้ไม่โจมตีมา โจมตีอ้าวไม่ใช่ reverse เนอะนึกว่า reverse โอ้ย1,900ตีทะลุ def ชอบเลยครับอย่างนี้ พอ1,900ตรงๆอ๋อไม่ถูกทำลายใน battle ด้วย อันนี้สามารถอัญเชิญ monster ได้มันก็อัญเชิญตัวเดียวเนาะ ไอ้นั้นไม่ถูกทำลายใน battle เว้ย โจมตี เอฟเฟกต์มันก็ฟื้นขึ้นมาอีกเนาะ จบ turn ครับจบ turn โอ้ย เอฟเฟกต์อะไรวะ โอ้ย เปลี่ยนเป็นตั้งรับไปเถอะเพื่อนนั่นแหละหมอบการ์ดไป draw โอ้ย Sphere Dragon ลงไปเลย2ตัว ไม่ไปหมด จบ turn ครับยังไงเรามีดาบผนึกแห่งแสงอยู่น่าจะได้อยู่ครับผม มันก็ยังไม่โจมตีหรอก อ้าวผิด ไอ้นี่อะไรวะเนี่ย โอ้ย1,500ไซโคน เฮ้ยอย่างนี้ก็โดนโจมตีดีครับ โอ้ย draw หายละโมบเลยครับผม เชิญ Bomber Dragon แล้วกันครับ เอฟเฟกต์ Bomber Dragon นะเมื่อโจมตีจะไม่คำนวณความเสียหายครับแต่จะตายกันทั้งคู่นะฮะ ทิ้ง bomb ทิ้ง bomb นั่นแหละจบ turn ฝั่งนู้นไม่มีการ์ดบนมือมันจะ draw ได้ monster หรือเปล่า มาแล้ว monster มาอีกแล้ว ดวงดีจังวะโอ้โหพลัง 3,100วะ เฮ้ยมีหมุนด้วย หมุนถูกด้าน พลัง 3,100จะบ้าไปแล้ว โอ้ย ขอการพิสถานการณ์หน่อยเพื่อน มีวิธีแล้วครับการ์ดเดี๋ยวดูมังกรในสุสานมีตัว มีน้อยอ่ะ3เฮ้ย ก็พอนะ พอใช้เลยแล้วกันครับผม การ์ดนี้นะฮะเป็นการ์ดที่ตำนานสุดแล้วจ่าย life point ครึ่งหนึ่งเป็นการ์ดที่เกรียนสุดแล้วนะครับ จากนั้นเราจะเอาการ์ดอะไรขึ้นมือก็ได้ซึ่งการ์ดที่ผมจะเอาคือการ์ดนี้ Dragon Mirror ผมแน่นอนครับตัวที่เราจะเชิญนั่นก็คือ Fire God Dragon นั่นเองนะครับผม มาเลย เอานี่ออกไปด้วย นี่แหละครับ Fire God Dragon ลงมาเลย พลังนายเยอะใช่ไหมเจอพลังเราหน่อยแล้วกัน พลัง 5,000 ครับผมโจมตี 3,100 เหรอเยอะนักใช่ไหมนี่เข้าไปเลยครับผม จากนั้นเปิดการนี้ไว้มังกรตีทะลุ deep ฮะฝั่งนู้นลง monster ตั้งรับก็ทะลุ deep อะ ลง monster ป้องกันมาก็ตายอยู่ดีเพื่อน เอฟเฟกต์ทอยเหรียญ ถูกด้วย อ้าวมันไม่ลง monster จบแล้วล่ะ โดน direct attack แน่ ใช้การ์ดนี้ผมจ่าย life อีกครึ่งหนึ่ง ขอการ์ดอะไรก็ได้ที่มีประโยชน์นี่การ์ดนี้เลยจะได้เคลียร์ นะครับผมเคลียร์เผื่อมันมี Mirror Force มีอะไร ไปหมดเวทฟิลก็ไปครับผม โอ้โหทั้งเนื้อทั้งตัวไม่มีอะไรแต่มี Fire God Dragon ลาก่อน Fire God Dragon Direct Attack นั่นแหละครับเข้าไป 5,000 ทีเดียว โอ้โหสุดยอด เดี๋ยวไปเจอคู่ต่อสู้คนสุดท้ายของ part นี้เลยแล้วกันครับผม มาครับผมคู่ต่อสู้คนสุดท้ายนะอันนี้รู้สึกจะชื่อคอปบ้านะในหนังเป็นครูนั่นเองนะครับ โอ้ยเคมาถึงก็การ์ดดีเลย โอ้ยใช้การ์ดนี้ครับนางฟ้าประทานพรนะผม จั่ว3ทิ้ง2นั่นแหละฮะเราทิ้งไปสุดยอดจากนั้นก็ไหละโมบทำงาน โอ้โหดอได้ไหละโมบอีกดอเข้าไป จากนั้นหมอบการ์ด2ใบนะครับ ลงมัสดากอนด้วยแบบตั้งรับและจบ turn ครับผม มาดิฝั่งนู้น อัญเชิญโอ้ใช้ deck Venom Snake นะ deck Venom นั่นเอง ตายดีครับรออะไรเอฟเฟกต์ทำงานครับผม มาเชิญตัวอะไรดีก็อัญเชิญตัวมันนี่แหละตั้งโจมตีเลยแล้วกันครับผม Draw เปิดการ์ดอะไรก็ไม่รู้ อะไรอะ What ทำลาย3ใบเลยเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใช้การ์ดนี้ Cost down ทิ้ง1ใบนะ ดาวจะไอ้นี่ลดลงนั่นเอง โอ้มันก็เลเวล5มันก็ยังต้องใช้ตัว2เวอร์1ตัวปะโถ ไม่น่าเลยเรา นี่แล้วกันครับผม มา REDEYE ฟื้นขึ้นมา โอ้โหยังทำลายอีก ชุบชีวิตก็ได้อะ ชุบชีวิต REDEYE ขึ้นมาครับผม จากนั้นอัญเชิญนี่รูปแบบเตรียมโจมตีปกติ จากนั้นจ่าย life 800 point combo เดียวจัดหนักไปเลย ขอเอา REDEYE ขึ้นมือครับผมไอ้ REDEYE ลงสนามนี่แหละครับผม จากนั้นโจมตี REDEYE เรามีทั้ง3ใบนะฮะใส่มาเพราะว่าเป็น deck เป็น monster ที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วนะใน deck นี้ 1,900ตีเข้าอีก มาถึง life มันก็เหลือน้อยแล้วครับ จบ turn จบ turn ยังไงยังไง ลงตั้งรับ จบแล้วล่ะเพื่อน draw เปลี่ยนเป็นรูปแบบโจมตี ให้สเฟียร์ดราก้อนโจมตีโดยตรง เอ้ยโจมตี monster ดิโดยตรงเลย นั่นแหละครับ แค่นั้นก็ดับ โอเค วันนี้ก็มาเล่น deck REDEYE นะครับ อยากให้ผมเล่น deck อะไร คอมเมนต์ไว้เช่นเคยครับผม เราจะอ่านคอมเมนต์นะ เราจะเล่น deck ที่ท่านขอมาแน่นอนนะผม แล้วพบกันใน deck ต่อไปนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ไว้เลยถ้าอยากดูตอนใหม่ๆนะจ๊ะ บ๊ายบาย